ค่ะวันนี้จะขอมาแนะนำเรื่องของการดูแลตัวเองยังไงไม่ให้เป็นโรคไตนะคะก็จะขอแนะนำเรื่องของการกินอาหารก่อนนะคะเรื่องของการกินอาหารเนี่ยอยากให้ เรากินอาหารในปริมาณที่เพียงพอไม่มากเกินไปแล้วก็ขอให้เป็นอาหาร ครบ5หมู่แล้วก็ไม่หวานไม่มันไม่เค็มมากเกินไปเพราะว่า มันจะพาไปสู่โรคอ้วนดื้ออินซูลินแล้วก็จนเป็นเบาหวานไขมันโลหิตสูงตรงนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าภาวะความอ้วนเนี่ยก็มีผลกับไตเหมือนกันเพราะว่ามันเพิ่มเมตาบอลิซึมในร่างกายแล้วก็ ทำให้เลือดไปเลี้ยงไตเยอะขึ้นแล้วก็ไตเนี่ยก็โตขึ้นแล้วก็มีปัญหาเรื่องของโปรตีนรั่วมาในปัสสาวะเนี่ย มากในอนาคตแล้วก็ทำให้ไตเสื่อมลงต่อมาก็เป็นเรื่องของการกินยาเพราะว่าบางคนก็มีโรคประจำตัวอยู่เช่นเป็นยารักษาเรื่องของเบาหวานควบคุมเบาหวานเรื่องของความดันโลหิตสูง พวกนี้เนี่ยรวมถึงการที่ไปซื้อยาทานเองซึ่งก็ไม่แนะนำนะคะยาที่ส่วนใหญ่ที่ซื้อกันเองเนี่ยมักจะเป็นพวกยาลดปวดอักเสบตรงนี้เนี่ยจะมีผลกับไตโดยตรงเพราะว่ามันจะทำให้เส้นเลือดที่ไปเลี้ยงไตเนี่ยมันหดเล็กลงแล้วก็การทำงานของไตก็จะค่อยๆเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะนอกจากเรื่องยาแล้วเนี่ยก็จะมีเรื่องของการกินน้ำ การกินน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยจำเป็นในร่างกายเพราะว่ามันอยู่ในระบบไหลเวียนหลอดเลือดของร่างกายแล้วก็ การกินอาหารกินยาเข้าไปเนี่ยเราก็ต้องมีการขับเอาของเสียออกมาตรงนี้เนี่ยถ้าขับออกมาทางไตเนี่ยก็จะออกมาในรูปของปัสสาวะถ้าขับออกมาทางลำไส้เนี่ยก็จะออกมาในรูปของอุจจาระตรงนี้น้ำมีส่วนสำคัญก็อยากให้ดื่มให้พอก็แนะนำอยู่ที่คนปกติเนี่ย 1.5 ลิตรถึง 2 ลิตรแต่ถ้าในกรณีที่เราเสียเหงื่อมากๆออกกำลังกายหรือมีภาวะท้องเสียเนี่ยก็อาจจะมากขึ้นไปถึง3 ลิตรได้นะคะแล้วก็ต่อไปก็เป็นเรื่องของการดูแลตัวเองเนี่ยก็ ออกกำลังกายให้เพียงพอแล้วก็สม่ำเสมอโดยมาตรฐานเนี่ยปัจจุบันเขาก็แนะนำอยู่ประมาณ150 นาทีต่อสัปดาห์เราก็ไปเฉลี่ยแบ่งๆกันอย่างเช่นถ้าเป็นวันละ30 นาทีก็5 ครั้งต่อสัปดาห์หรือว่าการ ออกกำลังกายเนี่ยก็มีประโยชน์เพราะทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงแล้วก็การนอนหลับก็ดีด้วยซึ่งก็อยาก จะแนะนำให้นอนหลับให้เพียงพอ 6-8 ชั่วโมงต่อวันนะคะการทำ2อย่างนี้เนี่ยมันก็จะส่งเสริมให้ร่างกายเนี่ยสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ ป้องกันไม่ให้เป็นโรคความดันโลหิตสูงไม่ให้เกิดภาวะอ้วนก็ ลดเรื่องของการเป็นเบาหวานได้ด้วยนะคะ ก็แต่พฤติกรรมอันนึงที่อยากจะให้หลีกเลี่ยงเลยก็คือการสูบบุหรี่เพราะบุหรี่เนี่ยมันมีผลกับหลอดเลือดทั่วร่างกายซึ่งไตก็จะได้รับผลที่ตามมาจากการที่มันมีหลอดเลือดปริมาณมากที่เข้าไปเลี้ยงในไตก็จะได้รับผลกระทบด้วยการสูบบุหรี่เองเนี่ยก็ทำให้เพิ่มอุบัติการณ์การเกิดมะเร็งถึงมากกว่าคนปกติถึง40 เท่ามะเร็งที่ไตนะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของพฤติกรรม อีกอันนึงก็ไม่ยากก็คือเรื่องของการสำรวจดูตัวเองค่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นยังไงปัสสาวะผิดปกติไหมปัสสาวะกลางคืนบ่อยไหมกี่ครั้งแล้วก็ ลักษณะของปัสสาวะขุ่นไหมเป็นฟองไหมแล้วก็ปัสสาวะเป็นเลือดไหมตรงนี้เนี่ยก็เป็นการดูแลตัวเองคร่าวๆแนะนำให้ทุกคนเนี่ยถ้าเป็นไปได้ควรจะไป ตรวจสุขภาพเนี่ยทุกปีเพราะเราจะได้ วินิจฉัยแล้วก็เริ่มหาภาวะปัจจัยเสี่ยงของการเป็นโรคไตอย่างเช่นการวัดความดันโลหิตเกิน 140/90 มิลลิเมตรประหลอดไหม ระดับน้ำตาลเป็นอย่างไรแล้วก็ถ้าเราไม่แน่ใจเราสามารถตรวจการทำงานของไตได้ค่ะจากในเลือดแล้วก็ในปัสสาวะ ค่ะเท่านี้เองง่ายๆทุกคนก็สามารถที่จะดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโรคไตได้ ค่ะ